สวัสดีโค้ชแพมและโค้ชธนโรจน์นะครับ กับผมนายพัฒทินันท์เรืองหิรันเตชกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสูงสะอาด ตำบลดงเมืองแอมอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็มีความยินดีที่ท่านได้มาเยี่ยมโรงเรียนเราได้มาเห็นโรงเรียนเราและได้ชมบริบทที่โรงเรียนเราเป็นอยู่นะครับ พูดถึงบริบทนะครับโรงเรียนเราก็มีจำนวนนักเรียนห้าสิบคนนะครับพื้นที่จำนวนหกไร่นะครับขณะนี้โรงเรียนเราก็กำลังพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ปีหน้าก็จะมีนักเรียนเข้ามาสมัครจำนวนแปดคนนะครับเข้าชั้นเรียนอนุบาลนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณในสิ่งที่ท่านจะมอบให้เรานะครับเพื่อที่จะได้มอบสิ่งต่างๆสิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับนักเรียนลูกๆของเรานะครับได้เพิ่มพูนทักษะทางกีฬาต่างๆนะครับ หลายๆด้านที่ท่านได้มอบให้นะครับอย่างเช่น ลูกฟุตบอลลูกตะกร้อแล้วก็ เชือกชักเขย่อนะครับเราก็จะนำสิ่งเหล่านี้มาฝึกซ้อมลูกๆของเราให้เป็นแชมป์ หลายๆปีนะครับ แล้วในส่วนต่างๆที่ได้รับมาก็จะไม่ลืมท่านนะครับหากได้รับผลผลงานต่างๆหรือได้รับการแข่งขันที่ชนะเลิศต่างๆก็จะส่งผลงานไปให้ท่านได้ชมอยู่ตลอดนะครับเพราะว่านักเรียนของเรานั้นมีความเก่งแล้วก็มีความสามารถในหลายๆด้านนะครับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณท่านอีกครั้งนะครับที่ได้สนับสนุนช่วยเหลือโรงเรียนเราในครั้งนี้กราบขอบพระคุณครับ